สวัสดีเช้าวันใหม่ ที่แสนยุ่งเหยิง วันนี้วันเสาร์นะครับ วันหยุดวันเที่ยวนะครับ เราจะออกจากเกียวโตเดินทางไปที่โตเกียวนะครับ เราจะไปขบวนฮิคาริ ห้าร้อย ฮิคาริ ห้าศูนย์ศูนย์ รถไฟจะออกจากสถานีเกียวโตประมาณ เก้าโมงสามนาทีนะครับ เป็นรถคันที่เก้า อันนี้เราต้องจองนะครับ reserve seat เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่จองเนี่ยโอกาสค่อนข้างที่จะได้ยืนสูงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ชินคันเซ็นสายเนี่ยนะครับ โทไคโดซันโยเนี่ยจะค่อนข้างเข้มงวดมาก กระเป๋าไหนที่ไม่ได้จองไปวางไว้เขาเข็นหาเลยครับ กระเป๋านี้ของใคร ถ้าไม่ได้จองไม่ได้ reserve กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ oversize เนี่ยจะต้องเสียเงินนะครับ จะต้องเสียเงิน เดี๋ยวเรารอเวลา เพราะว่ารูปแบบชินคันเซ็นรถไฟเนี่ยก็คือเขาจะเข้าเป็นรอบๆเนาะ เข้าเป็นรอบๆ แล้วเขาก็จะเรียกจาก เขาจะขึ้นป้ายจากขบวนที่เวลาเดินทางเร็วที่สุดมาเรื่อยๆนะครับ ของเรา เก้าโมงตอนนี้ยังไม่ขึ้นบอร์ดนะ เช้าวันนี้อาหารที่โรงแรมไม่มีเนื้อสัตว์เลย <laughs> แป้งล้วนๆ เดี๋ยวเราซื้อ เดี๋ยวเราไปหาซื้ออาหารเอาไว้รับประทานตอนพักเบรกบนรถไฟดีกว่านะครับ เดินเล่นสถานีโตเกียวรอเราอยู่ไปครับ โอ้โห สตาร์บัคส์ คนเพียบแถวยาว ไปหากาแฟธรรมดาทานก็ได้ครับ
From track number eleven, Nozomi bound for Tokyo is now departing. Please stand clear of the closing doors.
ご利用でしたら車内お入りください。のぞみ号東京行き、ドアが閉まります。The doors are closing. 安全車内お入りください。ドアを閉めます。安全
じゅうにばん線に到着の電車は回送列車です。ご乗車いただけませんのでご注意ください。
回送。
電車別で快特の通過待ち、平和島でエアポート快特の通過待ちと特急の待ち合わせをいたします。上屋敷までの各駅へおいでのお客様、到着の電車をご利用ください。お足元を狂わすように左側の扉からご乗車ください。
โอ้ยหนาว ตอนนี้เราถึงสถานีชินากาวะแล้วนะครับ นั่งจากสถานีเกียวโตมานะครับ ก็เปลี่ยนแผนนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปทานซูชิ ซูชิที่แถมซุปปลาชิ้นใหญ่ๆ ตามรอยพี่นายรูเบียมานะครับ เราก็มาเปลี่ยนสายเป็น เค คิว Line นะครับ เป็น local นั่งจากนี่นะครับ สี่ป้าย หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนนะครับ ไปรับประทานอาหารกันก่อน เติมแรงเดี๋ยวบ่ายไปเที่ยวไหนไปติดตามกันนะครับ สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านซูชิ แถมซุปปลา ตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ แถม โชชิมารุโออิซูชิ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน กดกดจองคิวมาแล้วนะครับ จองคิวเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็จะให้ป้ายเราว่าโต๊ะที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็หน้าตาของ ที่สั่งก็เป็น iPad ตัวนี้นะ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็เลือกสั่งเอา โอเค เดี๋ยวทานกันดีกว่าครับ อันนี้ก็ซุปปลานะครับ ไม่รู้ว่าบุฟเฟ่ต์ไหมนะ tax include อันนี้มาแล้วครับ โอโทโร่ จานนี้เจ็ดร้อยกว่าเยนนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ กดน้ำชาตรงนี้นะ เขาจะให้ตะเกียบกับ ผ้าเย็นมานะครับตรงนี้ แล้วก็ซอสต่างๆ ขิงดองอยู่เนี่ยขิงดอง โอเค จานที่สองมานะครับ เป็นแบบสามอย่างเนาะ ทูน่าสับ ไข่ปลา เอ้ยไม่ใช่สิ ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็เป็นคานิมิโซะ อันนี้เป็นกุ้งหวานนะ สามร้อยแปดเยนนะครับ บางอันมันจะมาแบบสายพานตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเชฟอยู่ใกล้ๆเราเขาก็จะมาปั้นให้ส่งให้ตรงนี้เลย ไปครับทานกันต่อ อันนี้เราก็ไปตักซุปปลามาเพิ่มแล้วนะครับ อีกถ้วยหนึ่ง อร่อยดีนะ อร่อยมากๆ ซุปปลา น้ำซุปนี่หวาน อร่อย ออโรราแซลมอนนะครับ อันนี้เป็นเมนูอันดับหนึ่งของ วันนี้เนาะเขาจะขึ้นอันดับหนึ่งมาว่า top สิบ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อยู่ราคา สามร้อยเก้าสิบหก เยน รวมภาษีแล้ว สามร้อยเก้าสิบหก เยนรวมภาษีแล้ว อาริกาโต มาแล้วนะครับ น่าจะอิ่มละจานเนี้ย กินไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจาน สแกลลอป สี่ร้อยแปดสิบ เยนนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เยน แท็กรวมภาษีแล้ว ห้าร้อยยี่สิบแปด เยน โอเค จุกครับจุก ไปครับทานกันต่อ อิ่มแล้วครับ ทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปด เยน สองพันห้าร้อยแปด เยน เดี๋ยวจะขึ้นราคาแปลงเป็นเงินบาทไทยให้ข้างล่างนะครับในวันนี้ อิ่มครับ ซุปอะไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เพราะว่าที่ตามรอยมาเขาบอกว่ามันบุฟเฟ่นะครับ แต่ตอนเราไปตักถ้วยที่สองก็ไม่มีใครห้ามนะ พอจะไปตักถ้วยที่สาม เขาบอกไม่ได้นะครับ อาจจะไม่บุฟเฟ่แล้วแหละนะครับ อร่อยครับ สดดี ชิ้นก็พอประมาณ อาจจะไม่เท่าร้านซูชิหน้าหน้าล้นที่เรากินที่อุยโนะเนาะ ราคาก็โอเคนะครับ ราคาดีงาม เป็นว่าอร่อยแต่ก็ต้องนั่งรถออกมาหน่อยนะ ถ้าใครพักโซนอุเอโนะนะครับ แต่พอดีวันนี้เราเดินทางจากเกียวโตมา ก็ลงชินากาวะแล้วก็ต่อรถ อีกประมาณ ห้า สถานีนะครับ เค คิว Line หนึ่งร้อยสี่สิบ เยน เดี๋ยวเรานั่งกลับไปที่ ชินากาวะอีก นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยน แล้วก็เราก็จะใช้ เจ อาร์ Pass เอากระเป๋าไปเก็บที่พักแล้วครับ ที่อุเอโนะโฮเทล ไปครับ มื้อนี้อร่อย เราก็มาถึงศาลเจ้าเมจิแล้วนะครับ เมจิจิงกุ ก็ถือว่ามาเดินพักผ่อนแล้วกันวันนี้เดินทางมาไกลนะครับ เป็นวัน free day สบายๆ เอากระเป๋าไปเก็บเข้าที่พัก มาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาออกมาจะมาบูชาเครื่องรางไปฝากเพื่อนๆอีกนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะ ไม่ค่อนข้างเยอะแหละเมื่อกี้ เขาแปลมานะ เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้คนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นวันหยุดทั้งฮาราจูกุทั้งศาลเจ้าเอง นะครับ ชิลๆครับ สบายๆ ตรงแถววิหารหลักนี่เขาก็จะมา ทำความสักการะนะครับ ตรงนี้คนเยอะมาก
もう少しお下がりください。お下がりください。どうぞ。
เดี๋ยวเราเสร็จจากศาลเจ้าเมจิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดู เอส ดี card ที่อากิฮาบาระ สักนิดหนึ่งเนาะก่อนเข้าที่พัก save แรงเท้านะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตะลุยเซนได ไปดูซากุระกันนะครับ เดี๋ยว ขึ้นรถไฟยังใช้ เจ อาร์ Pass นะครับ วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว พรุ่งนี้วันสุดท้ายก็เดี๋ยวนั่งชินคันเซ็นฮายาบุสะ ไปดีกว่า ไปกันครับ
少女現象系のネタ扱ったさ、海外ドラマでさ、あまりにもさ、あの、
まもなくじゅうにばん線にはちじさんじゅうさんぷん発ひかりろっぴゃくよんじゅうに号東京行きが到着いたします。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。自由席は。